สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการเฮฮาปาร์ตี้อีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่นะครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแอดมินตี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมว่าหลังจากที่ปลาเนี่ยนะครับมาส่งที่บ้านผมแล้ว เวลาผม ซื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ปลาเนี่ยมาส่งที่หน้าบ้านผมแล้วเนี่ย ผมทำยังไงกับมันต่อนะครับ ผมจะมีวิธีการกักโรคมันยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวิธีการกักโรคของผมเนี่ยนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีการที่ ต้องตามนี้เป๊ะๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือผิดนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ เพราะต้องบอกเลยว่าการเลี้ยงปลามันไม่ใช่ว่ามันจะสามารถบอกอะไรได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับว่า ปกติแล้วผมเป็นยังไง เออผมทำยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีการกักโรคยังไง ใช้อะไรบ้าง กักกี่วันนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นปลาของพี่เมย์นะครับ ที่สั่งมา สั่งมาด้วยกันสี่ตัวนะครับ เป็นปลาจีนนำเข้านะครับ คุณภาพคับจอนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของปลาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการกักโรคเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ออกมาหน้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่านี่พอดีเมื่อกี้ ออกไป ส่งลูกไปโรงเรียนนะ ก็เลยไม่ได้เจอกับ คนที่มาส่งนะฮะ วันนี้เจเมย์ไม่ได้มาส่งเองนะ ก็ ดูนี่สี่ตัว อ้วนๆเน้นๆนะฮะ อืม อ้วนๆเน้นๆ ประมาณนี้ อืม จาก Fortuner Aquarium นะครับ
อันนึงก็เก็บไว้ตรงนี้
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวขอยกตรงนี้ไปประจำที่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาอัดกันต่อ อ่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูปลาข้างในตอนนี้ย้ายปลา จากกล่องหน้าบ้านนะครับ เข้ามาในบ้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปลากัน นี่นะครับ ผมแช่ ผมทำการแช่ตรงนี้ไว้ สองถุงนะครับ แล้วก็ แช่ ตรงนี้ไว้อีกสองถุงนะครับ ก็แยกกันอย่างนี้ เพราะว่า เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อตู้ครับมันก็มีจำกัดเนาะนี่ ตู้นี้ก็มีจำกัดว่ามันใส่สองถุงก็เต็มละ นั้นเราก็ต้องแยกออกมาถุงหนึ่ง นะครับเพราะว่าอย่าง ตู้ล่างเนี่ยครับคือ อันนี้เป็นปลาที่จะแจกนะครับ ได้ผู้โชคดีไปละเดี๋ยว กำลังจะ เขากำลังจะเข้ามารับนะครับพี่เขากำลังจะเข้ามารับก็เลย อ่ะแยกไว้อันนี้อันนึงเป็น วี ไอ พี พิเศษเลย นะไม่รวมกันนะครับหนึ่ง แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะแยกมาอย่างนี้ นะครับผมก็ใส่แยกไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องโรคเรื่องอะไรคือแยกเรียบร้อยไม่ไม่รวมกันนะครับปลาใหม่ก็ส่วนปลาใหม่ ปลาเก่าก็ส่วนปลาเก่าแต่ทีนี้ต้องแยกอย่างนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเนี่ยครับที่มันไม่พอ <laughs> ยัดสองถุงนี้ลงไปปรับสภาพก็เต็มแล้วนะครับคือจริงๆการที่ จริงๆการที่เราทำแบบนี้นะก็แค่เหตุผลก็แค่เรื่องของการปรับอุณหภูมินะครับให้ปลาเขา ปรับอุณหภูมิได้ แยกลงมาที่ที่อ่างไฟเบอร์เนี่ยสองถุงเพราะอะไรเพราะว่า อุณหภูมิของอ่างไฟเบอร์อันนี้นะครับ กับอุณหภูมิของ กับอุณหภูมิของตู้ปลาเนี่ยนะครับตู้ที่กักโรคเนี่ยครับมันเป็นอุณหภูมิที่เท่ากันนะครับเพราะว่าผมปรับอุณหภูมิที่ฮีตเตอร์ไว้เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย เคสในกรณีแบบนี้ ก็คือว่าเราก็เลยสามารถที่จะ แช่ ให้ปลาปรับอุณหภูมิ แยกกันได้นะครับแยกกันได้ก็คือในอ่างด้วยแล้วก็ในตู้ด้วยเพราะว่าอุณหภูมิมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่มีปัญหาอ่ะมาดูปลา นี่ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นซากุระนะครับ ตัวนี้เป็นซากุระ ส่วนตัวนี้เป็น ก็เป็นห้าสีนั่นแหละครับ จริงๆเป็นสามสีนะตัวนี้ อ่านี่นะฮะเรามาดูมุมนี้กันบ้าง นะครับก็นี่หลังจากที่แช่ลงไปสองตัวนี้นะครับก็ถ้าดูจากมุมนี้ก็สวยดีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น อ่าอะไรอะคิรินนะครับจริงๆในตู้มีคิรินแล้วตัวหนึ่งนะครับก็เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพราะเดี๋ยวจะเหงา <laughs> แต่มันจะเป็น marking คนละแบบนะฮะแต่เป็นลายคิรินเหมือนกันตัวนี้จะหัวแดงนะจริงๆหัวแดงทั้งคู่แหละ ก็จะสวยสวยกันคนละแบบนะ อืม นี่ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็จะเป็นสามสีเหมือนกันนะ อ้วน อ่าเรามาดูครับตอนนี้ก็ลงตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสี่ตัว ปลาจีนนำเข้านะครับ ขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะเอ่อใครที่ เอ่อ นำปลาใหม่เข้าบ้านนะครับก็เน้นย้ำกันเรื่อง การกักโรคนะครับก็ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอุปกรณ์ในการขูดตัว เหงือกหรือว่าตัวสกินผิวของเอ่อปลานะครับแล้วเอาไปส่องกล้องนะครับ เราก็ ควรที่จะกักโรคนะครับเพราะเราไม่รู้ว่า มันจะมีพวกปรสิต อะไรติดมาหรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นฟาร์มที่เรา ซื้อกันประจำก็ตามนะฮะ ก็ไม่ควรจะรวมเด็ดขาดนะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยทางฟาร์มเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ คือด้วยปริมาณปลาที่เยอะนะเขาก็ อาจจะดูไม่ได้ทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา เรา save ตัวเองดีกว่า นะครับโดยการกักโรคทุกครั้งนะครับแม้จะเป็นฟาร์มที่ซื้อกันบ่อยๆก็ตามนะฮะ ส่วนจำนวนวันที่กักโรคก็แล้วแต่คนเลยนะครับ ก็แนะนำขั้นต่ำก็ เจ็ดถึงสิบสี่ นะครับแล้วแต่ ยาที่ท่านจะลงนะครับว่า เป็นยาอะไรรุนแรงแค่ไหน ก็ ก็อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ฮะ ถ้าเกิดท่านไม่มีกล้องนะครับในการดู ปรสิตอะไรพวกนี้จริงๆจริงๆตอนนี้มันมีขายใน Shopee เยอะนะฮะแล้วก็ไม่ได้แพงมากด้วยเป็นราคาที่แบบถูกเลยแหละ นะก็ใครที่ ไม่อยากกักโรคนะครับวันนั้นได้ไปฟังหมอหนึ่ง พูดนะครับ ในงานของลันชู กลุ่มของลันชูก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องกักโรคก็ได้ถ้าถ้านะครับมีถ้า ถ้าคุณสามารถที่จะ เหมือนกับยืนยันได้ว่าปลาของคุณนั้นอ่ะมันไม่มีปรสิตจริงๆนะครับคุณก็สามารถรวมได้เลย นะครับแต่ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือนั้นหรือคุณไม่ชำนาญในการขูดนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ความชำนาญ ด้วยนะครับคุณก็ กักวิธีนี้ไป ส่วนตัวผมเองนั้นก็คือยังไม่ได้ซื้อนั่นแหละ ก็เลย ใช้วิธีกักแบบนี้ไปก่อน นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ ชัวร์เหมือนกันถ้าเกิดระยะเวลากักเรานานนะครับ ถามว่ากักกี่วันของผมส่วนใหญ่ก็ ถ้าฟาร์มประจำประจำก็ต้องมีต่ำๆอาทิตย์หนึ่ง นะครับฟาร์มประจำนะนี่ฟาร์มประจำ ก็ก็ต้องมีต่ำๆอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดฟาร์มไม่ประจำเนี่ยก็ยาวๆไปเลย นะครับปล่อยยาวๆอยู่ในนี้ไปเลยนะครับ จริงๆการกักโรคมันต้องดูมันต้องดูหลายอย่างด้วยนะครับมันต้องดูในเรื่องของ ตู้ที่เรากักด้วยเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับตู้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับก็ถามว่าสำหรับปลาไซส์ประมาณเนี้ย ก็คือประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว เนี่ยถามว่าสี่ตัวกับตู้ยี่สิบสี่นิ้วมันแน่นไปไหมมันก็แน่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะหาวิธีขยับขยายทีนึงเพราะ ก็อย่างที่บอกครับมันจะมีข้อจำกัดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ของผมก็ปกติผมกักประมาณนี้ก็ก็โอเคได้อยู่นะเพราะว่าจริงๆมันจะมี <laughs> จริงๆเนี่ยถ้าปกติแล้วผมจะแยกเป็นสองถ้าเกิดในกรณีสี่ตัวแบบนี้อาจจะแยกเป็นสองตู้นะครับแต่ว่าเผอิญว่าอีกตู้หนึ่งเนี่ยใส่ปลาที่ตัวซากุระที่จะรอแจกอยู่ นะฮะอ่ะให้ดูอย่างนี้ ก็คือใส่ตัวนี้อยู่ นะครับก็เลย ก็ผมไม่อยากเอารวมกันนะครับเพราะว่าอืมนั่นแหละ มันจะมีเรื่องของโรคของอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ผมกักเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่ปีชาจะมาเอานะพี่ปีชาเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวจะมาเอา ในวันพรุ่งนี้นะครับบ่ายๆแต่แกก็มาเอาผมก็เลยอดอาหารแล้วก็แยกไว้เลยจะได้ไม่ต้องรวมกันเพราะว่าเผื่อปลาชุดใหม่ของผมมันมีโรคมีอะไรเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาติดกันนะครับ อ่านี่ประมาณนี้ นะครับนี่ก็คือการกักโรคก็คง วันแรกวิธีการกักโรคของผมก็คือวันแรกเนี่ยก็ เอ่อจะไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็คือแค่แบบ เมื่อกี้ที่ให้ดูที่ปรับอุณหภูมิใช่ไหมฮะก็ปรับอุณหภูมิไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ พอ make sure ว่าระดับน้ำเนี่ยมันเท่าเอ่อหมายถึงว่าอุณหภูมิน้ำมันเท่ากันปุ๊บนะครับก็ทำการ ปล่อยปลาลงมาเลยนะครับปกติผมจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ น้ำที่ใช้นะครับก็เป็นกองคลอรีนเนี่ยที่ท่านเห็นเป็นอันใหญ่เลยแบบนี้นะฮะเป็นกองคลอรีน ผ่านระบบของ เอ็น ซี นี้ ผ่านตัวเนี่ย ตัวนี้นะฮะ ตัวที่คล้องเนี่ยนะครับแล้วก็มา แขวนอย่างนี้ นะครับ ก็ ก็จะเป็นน้ำตัวนี้ซึ่งไม่มีกรองนะครับไม่หมายถึงว่าไม่มีตัวฟิลเตอร์ขี้ปลานะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ใช้วิธีการเปลี่ยนน้ำทุกวันเอานะครับวันละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างผมไม่ได้บอกว่าวิธีของผมถูกนะครับก็คืออันนี้แล้วแต่คนเลยนะอันนี้คือที่บอกคือส่วนตัวที่ใช้คือใช้แบบนี้ นะครับแล้วก็ วันแรกมาก็เนี่ยพักปลานะครับก็คือยังไม่ทำอะไรไม่แตะต้องก็ยกยกเว้นว่าตอนเอามันลงไปนะเพราะผมไม่ชอบเอาน้ำเก่าไปรวมกับน้ำในตู้นี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ทางฟาร์มเขาใส่มาก็จะไม่ไม่เทลงไปในนี้นะครับก็จะหยิบเฉพาะตัวปลาเนี่ยนะครับจับเฉพาะตัวปลาเนี่ยลงไปในตู้ นะครับเท่านั้นนะฮะก็จับสี่ตัวนี้ลงมานะครับก็หลังจากปรับอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ ทีนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ย พอวันนี้พักปลาใช่ไหมครับไม่ทำอะไรเลยพรุ่งนี้ผมก็จะทำการใส่เมทิลีนบลู นะครับใส่เมทิลีนบลูลงไปนะครับ ก็ ฆ่าเชื้อโรคนู่นนี่นั่นปรับสภาพการหายใจเหมือนกับคลีนเคลียร์ก่อนอีกรอบนึงนะฮะเพราะว่า methylene blue มันเป็นมันไม่ได้มี เท่าที่ผมเข้าใจคือมันไม่ได้ Impact อะไรเยอะแยะกับตัวปลานะครับมันก็ใส่ไปสบายๆก็เหมือนตอนที่ทางฟาร์มเขาแพ็คปลามาให้เรา นะครับก็ก็ก็ประมาณนั้นเขาก็ใส่มานะบางบางฟาร์มก็จะเป็นตัวยาเหลืองนะครับบางฟาร์มก็จะเป็นตัว methylene blue ก็ ก็แล้วแต่ฟาร์มนะครับ อ่าก็ประมาณนี้วันแรกก็พักวันที่สองใส่ methylene blue ส่วนวันที่สาม วันที่สามผมจะใส่พวกเอ่อท็อปหรือไม่ก็ไซเตตนะครับ ก็ก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็ใส่อีกวันหนึ่งระหว่างนี้คือเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆย้ำนะผมไม่ได้บอกว่าวิธีของผมถูกนะครับก็คือแต่ผมทำอย่างนี้มา นานแล้วนะครับก็ก็เอามาเรียกว่าแชร์กันแล้วกันนะครับ วันแรกพักวันที่สอง methylene blue วันที่สาม ไซเตตนะครับแล้วก็วันที่สี่ไม่ทำอะไรเลยพักวันที่ห้าไซเตตวันที่หกไม่ทำอะไรเลยวันที่เจ็ดใส่ไซเตตซ้ำอีกรอบนึง นะครับ แล้วก็ดูสภาพปลา หลังจากนั้นผมก็จะดูสภาพปลาและว่าปลามันโอเคไหม ถ้าเกิดว่าปลาโอเคก็ เอ่อก็ปล่อยไปอีกสักวันสองวันถ้าเริ่มให้อาหารบ้างนะครับคอยให้ทีละน้อยก่อนนะฮะถ้าปลาเขาแบบว่ากินดีอะไรดีทุกอย่างดีนะครับถ้าเกิดเป็นฟาร์มที่ประจำหลังจากเจ็ดวันแล้ว แปดเก้าวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ผมรู้สึกว่าปลาเขา เขาเอ่อเหมือนเราเลี้ยงปกติเหมือนเราเลี้ยงอยู่ข้างนอกในตู้นี้ครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่าปลาเขาโอเคปกติดีผมก็จะทำการรวม นะครับผมจะก็จะทำการรวม อ่า ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นวิธีที่เบสิกสุดเลยนะฮะ ประมาณนี้ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ซื้อปลานะครับแล้วเอ่ออ่ะอย่างวันนี้เรากักโรคปลาใช่ไหมครับแล้วแบบ เรารู้สึกว่าปลาที่มาเนี่ยมัน มันมีปัญหานะครับมันมีปัญหานะครับ เช่นนอนนิ่งไม่ว่ายไม่ active นะครับอ่ะอย่างทุกคนจะดูสี่ตัวนี้นะครับก็ ก็โอเคนะผมถือว่าโอเคเพราะว่าก็ยังว่ายว่ายได้ปกติอะไรดีอันนี้คือเพิ่งจะออกจากถุงมาเลยนะคือเดินทางมาจากราชบุรีนะครับมาถึงสมุทรปราการก็ ก็ไกลพอสมควรแหละนะครับแต่ว่าปลามันก็ยังโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็โอเคแต่สำหรับของใครเนี่ยที่ รู้สึกว่าปลาเขาไม่ปกตินะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้รีบนะครับ รีบเลยนะฮะ ติดต่อฟาร์มนะครับ ให้รีบติดต่อฟาร์มบอกเขาตั้งแต่เนิ่นๆนะ ว่า เออพี่ครับ น้องครับ ปลามันมันแปลกๆนะ ปลามันไม่โอเคนะ แล้วก็ถ่ายคลิปให้เขาดูนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่รับปลามานะครับ แล้วก็คอย follow up กับทางฟาร์มเสมอๆนะครับ ว่าอ่ะโอเค วันนี้มันเป็นอย่างนี้นะ วันนั้นมันเป็นอย่างนี้นะ พรุ่งนี้มันเป็นอย่างนี้นะ อีกวันนึงมันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือคอย follow up กันตลอดนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดปลาเขามีปัญหาอะไรนะครับ แล้วผ่านการดูแลจากฟาร์มเนี่ย หมายถึงว่าเราเราปรึกษาฟาร์มตลอดเนี่ยครับ ก็คือเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะรับผิดชอบเรานะครับ เวลาเกิดปลามันมีปัญหา เพราะว่า เราเราปรึกษาเขาตลอด แล้วก็เขาเหมือนกับการคือปลาของเขาเนี่ยอยู่ในสายตาเขา ตลอดนะครับ ก็คือทางฟาร์มตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเวลาเวลามันสมมุติ in case ว่ามันตายหรือมันอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เขาก็จะค่อนข้างจะต้องรับผิดชอบเรานะครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมเจอบางคนว่าเอาปลาไป นะครับ เราเงียบไปเลย หายไปสามวัน แล้วก็ กลับมาอีกที พี่ครับ ตุยแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือแล้ว แล้วคืออย่างเงี้ย คือทางฟาร์มเขาก็จะค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยอยากที่จะรับผิดชอบ เพราะว่าเขาไม่รู้ คืออันนี้เข้าใจทางฟาร์มนะ เพราะว่าเขาก็จะไม่รู้ว่าเออ เราไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้อยู่ในสายตาของเราใช่ไหมครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรายังไม่ชำนาญการ เรายิ่งต้องควรปรึกษาทางฟาร์มเลย เพราะว่า เอ่อ เผื่อว่ามันมีเคสที่ว่าปลาป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้รักษาทัน นะครับ อันนี้ก็ เราก็ต้องเข้าใจทางฟาร์มด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการกักโรคของผมนะครับ ก็ แล้วแต่เลยนะครับ ใครจะทำตาม ใครจะไม่ทำตาม เพราะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องหรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการที่แชร์นี้เป็นวิธีการที่นำมาใช้ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตลอดระยะเวลาการเลี้ยงปลามานะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใครอยากจะใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ หรือใครมีสูตรตายตัวอยู่แล้วของตัวเองก็ทำต่อไป ถ้าเกิดปลามันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ ก็ทำต่อไปนะครับ แค่วัตถุประสงค์ของการกักโรคก็คือแค่ให้เรา make sure ว่าปลาของเรามัน มันไม่มีโรค แล้วก็สามารถที่จะไปรวมเนี่ยครับกับ ปลาของเราได้ ปลาตัวอื่นของเรา ปลาในตู้รวมของเราได้นะครับ แค่นั้นเอง วัตถุประสงค์มันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการมันสามารถทำได้หลากหลายมากนะครับ แต่เราดูที่วัตถุประสงค์เป็นหลัก คุณรวมปลาหลายๆครั้งแล้วไม่มีปัญหานะครับ ก็แปลว่าคุณน่าจะมาถูกทางละ คือก็อย่างที่บอกนะครับ มันการกักโรคมันไม่ได้มีสูตรตายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะครับ ก็วิธีการของผมก็เป็นแค่วิธีการหนึ่งในการเหมือนเป็นไกด์ไลน์แล้วกัน ในการที่ช่วยสำหรับมือใหม่บางท่านนะครับ ที่ยังไม่รู้หลักจับหลักไม่ได้ว่ามันจะต้องกักยังไงอะไรยังไง ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งวิธีการหนึ่งในการเป็น guideline ของเรานะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ส่วนใครที่มีวิธีการ คือเลี้ยงมานานแล้วมีวิธีการกักโรคของตัวเองอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ ท่านก็ถ้าเกิดท่านกักแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ท่านก็กักอย่างนั้นต่อไปนะครับ แค่อย่ารวมปลาทันทีที่ท่านรับปลาเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ยกเว้นยกเว้นอย่างหนึ่ง
Okay.
อย่างที่ผมบอกไปในคลิปนะครับว่า ท่านที่ขูดมีกล้องส่องดูนะครับ ก็ถ้าคุณถ้าคุณ make sure แล้วว่าปลาของคุณมันปลอดภัยไม่มีปรสิตใดๆ ก็สามารถรวมได้เลย เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณ แต่ถ้าเกิดใครที่เนี่ยไม่ไม่กล้าขูดไม่กล้าอะไรก็นะต้องใช้วิธีการเหมือนผมนะครับ ก็เอามากักโรคดูระยะเวลาพอสมควรแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็รวมได้เลย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตาม channel ของ เฮฮาปลาตี้ มากๆเลยนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe กันไว้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาอัพคลิปใหม่มันจะได้ไปแจ้งเตือนท่านล่วงหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ